ครับ สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG ประจำช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้หลายคนวิตกกังวลว่าอาจจะเกิดการสู้รบและก็สถานการณ์ที่มีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็กดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ รวมทั้งยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดันแล้วก็หนุนให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกมีสัญญาณของการไต่ระดับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของทองคำเมื่อวานนี้นะครับ เราจะเห็นครับว่าราคาทองคำสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้นะครับ แล้วก็ระดับต่ำสุดของทองคำเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด นะครับ ย่ำฐานแล้วก็ทรงตัวที่ระดับดังกล่าวมาในเอ่อมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นครับ ทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เกิดระเบิดถึง ห้า ครั้งในเมืองโดเนตสก์ทางภาคตะวันตกนะครับของยูเครน เมืองโดเนตสก์เนี่ยเป็นเมืองที่รัสเซียได้มีการประกาศรับรองเป็นรัฐอิสระของยูเครนนะครับ แล้วก็มีกลุ่มกบฏหรือกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ฝักใฝ่รัสเซียครับ มีการยึดครองแล้วก็ถือครองอยู่ การเกิดสถานการณ์ความไม่สงบหรือเกิดความรุนแรง ในรัฐอิสระที่รัสเซียรับรอง หรือว่าเมืองโดเนตสก์เนี่ยทำให้มีการ ร้องขอจากทางกลุ่มกบฏไปยังทางรัสเซียนะครับ ว่าให้ขอในส่วนของกองกำลังสนับสนุน หรือว่าให้ส่งทหารเข้ามาดูแลในส่วนของความสงบ เพื่อป้องกันหรือขับไล่การลุกลานจากรัฐบาลยูเครนนะครับ ประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นชนวนครับทำให้สถานการณ์และก็แนวโน้มความตึงเครียดระหว่างสหรัฐ กับรัสเซียมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้น เพราะว่ารัสเซียเองก็มีการส่งกองกำลังทางการทหารเข้าไปปกป้องในส่วนของกลุ่มกบฏในเมืองโดเนตสก์นะครับ ล่าสุดเองประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียครับ ได้มีการอนุมัติปฏิบัติการทางการทหารนะครับ ในภูมิภาคดอนบาส ซึ่งมีเมืองโดเนตสก์และก็เมืองรูฮันอยู่ในภูมิภาคดังกล่าว ก็สะท้อนให้เห็นครับว่ารัสเซียเองประกาศเคลื่อนกองกำลังทางการทหารเข้าไปยังภูมิภาคดอนบาส แล้วก็จะเข้าไปยึดครองแล้วก็ปกป้องในส่วนของเมืองโดเนตสก์แล้วก็รูฮันนะครับ ขณะที่ล่าสุดเองสถานการณ์เริ่มมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีการเปิดเผยข้อมูลว่าเกิด การระเบิดขึ้นในกรุงเคียฟของยูเครนนะครับ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นครับว่าเริ่มมีการสู้รบหรือมีการประทะกัน แล้วก็มีการใช้กองกำลังทางการทหารที่มีแนวโน้มจะใช้ความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้ครับถ้าเรามาดูจากในส่วนของแนวโน้มสถานการณ์และก็ความตึงเครียดจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เราพบว่าในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมีการบ่งชี้อย่างชัดเจนครับว่า กองกำลังของ รัสเซียเองได้มีการส่งเพิ่มกองกำลังทางการทหารยุทโธปกรณ์หนักต่างๆนะครับเข้าไปประชิดในส่วนของพรมแดนของยูเครนซึ่งห่างจากชายแดนของยูเครนเนี่ยประมาณ สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างจากกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนเพียงแค่ แปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับทั้งนี้นะครับในส่วนของแนวโน้มสถานการณ์เริ่มมีสัญญาณของความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเห็นได้จากนะครับรัสเซียมีการอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากสถานทูตในกรุงเคียฟของเยของยูเครนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รัสเซียมีการปลดธงลงจากสถานเอกอัครราชทูตก็พูดง่ายๆว่าอพยพกันหมดแล้วนะครับคนรัสเซียทั้งนี้ยูเครนมีการประกาศภาวะฉุกเฉิน สามสิบ วันเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีการเกณฑ์ทหารและก็เกณฑ์กองกำลังต่างๆเข้ามาเพื่อต่อสู้กับการบุกรุกหรือการลุกรานของรัสเซียนะครับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐมีการออกมาคาดการณ์แนวโน้มการบุกหรือมีการโจมตีของรัสเซียภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้นะครับขณะที่ข่าวกองของสหรัฐก็มีการส่งสัญญาณเตือนไปยังประธานาธิบดีของยูเครนว่ารัสเซียเองเตรียมที่จะมีการบุกยูเครนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะครับสัญญาณและแนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่ารัสเซียเดินหน้าที่จะมีการบุกในส่วนของยูเครนโดยไม่สนใจนะครับว่าท่าทีของนานาประเทศจะมีการออกมาตรการการคว่ำบาตรต่อรัสเซียที่รุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับสถานการณ์และก้าวแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่กลับมากดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงให้มีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับเราจะเห็นว่าดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์อันนี้เป็นกราฟย้อนหลังไป year to date หรือย้อนหลังไปประมาณหนึ่งปีจากนับจากวันนี้นะครับพบว่าดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เนี่ยมีการปรับฐานแล้วก็มีการร่วงลงทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบประมาณหนึ่งปีนะครับวันนี้เนี่ยดาวโจนส์ร่วงลง หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ร่วงไป สี่ร้อยหกสิบสี่จุดแปดห้า จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ร่วงลงเปอร์เซ็นต์กว่า สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับจากสัญญาณและก็ทิศทางที่ยูเครนจะมีการบุกยูเอ่อรัสเซียจะมีการบุกยูเครนนะครับขณะที่ รัสเซียเองก็มีการออกมาประกาศ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าไม่ได้สนใจแล้วก็หวั่นไหวต่อมาตรการการคว่ำบาตรของนานาชาติไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรจากสหรัฐสหภาพยุโรปอังกฤษออสเตรเลียแคนาดาญี่ปุ่นนะครับทั้งนี้รัสเซียมีการออกมาประกาศกร้าวนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีการออกมาตรการตอบโต้สหรัฐแล้วก็ประเทศต่างๆทั้งนี้ในส่วนของสถานการณ์และก็แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณของการตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็แนวโน้ม สถานการณ์เริ่มขยายวงกว้างนะครับทั้งนี้เนี่ยเรามาดูทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับเราพบว่าเช้าวันนี้ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเนี่ยก็มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงแนวโน้มและก็สัญญาณดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยง ต่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตัวตลาดหุ้นในหลายประเทศขณะที่เราไปดูในส่วนของดาวโจนส์ Futures ในช่วงเช้าวันนี้ก็มีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับสถานการณ์และปัจจัยดังกล่าวกดดันตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้ให้ปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับหลังจากวานนี้เนี่ย rebound แล้วก็ดีดตัวได้ค่อนข้างดีดังนั้นเมื่อวานนี้ค่าเงินบาทก็เลยแข็งค่าตามทิศทางตลาดหุ้นนะครับแต่พอมาวันนี้เนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นเอเชียร่วงลงตลาดหุ้นของไทยปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงตามค่าเงินบาทก็เลยมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่าเลยกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนและก็ดันราคาทองคำในประเทศให้มีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเรามาดูจากสถานการณ์ความตึงเครียด ระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นหรือจะรบกันมากขึ้นนะครับประเด็นและปัจจัยดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาน้ำมันดิบให้มีการขยับและปรับตัวขึ้นมากนักนะครับทั้งนี้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่ป้องกันเงินเฟ้อนะครับ ต้องบอกว่าถ้าราคาน้ำมันดิบขยับและปรับตัวขึ้นภาวะสงครามที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะไปดันให้เงินเฟ้อขยับและปรับตัวขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่พอราคาน้ำมันดิบในรอบห้าวันทำการที่ผ่านมาเนี่ยขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับมีลักษณะของการทรงๆหรือมีการบวกได้เล็กน้อยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ทำให้ทองคำได้รับอานิสงส์จากภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เป็นการเร่งตัวขึ้นของราคาน้ำมันดิบมากนักนะครับทางนี้ถ้าเรามาดูแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาน้ำมันดิบนะครับต้องบอกว่ามีกระแสการคาดการณ์ครับว่าทางสหรัฐเองจะไม่ห้ามรัสเซียส่งออกน้ำมันเพราะว่ากังวลว่าหากราคาน้ำมันดิบทะยานแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เร่งอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับรอยเตอร์มีการเปิดเผยแล้วก็รายงานแหล่งข่าวอ้างอิงนะครับ ว่าในส่วนของรัฐบาลสหรัฐก็ไม่น่าที่จะมีการประกาศคว่ำบาตรรัสเซียในกรณีห้ามการส่งออกน้ำมันนะครับแม้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงลบต่อหุ้นกลุ่มพลังงานของตลาดหุ้นไทยนะครับก็เลยทำให้พอน้ำมันไม่ขึ้นเนี่ยแล้วแนวโน้มตลาดหุ้นในต่างประเทศมีสัญญาณของการอ่อนตัวลงหุ้นไทยก็เลยไม่ได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงานพยุงดัชนีเอาไว้ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เลยปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับประกอบกับกระแสข่าวการคาดการณ์นะครับว่าหากราคาน้ำมันดิบขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมากๆเนี่ย อาจจะมีการระบายสต็อกน้ำมันดิบจากรัฐบาลกลางสหรัฐออกมาเพื่อไม่ให้ราคาน้ำมันดิบพุ่งทะยานมากไปกว่านี้นอกจากนี้นักลงทุนยังคงจับตาความคืบหน้าในการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ ระหว่างอิหร่านที่มีความคืบหน้าค่อนข้างมากนะครับก็คาดการณ์ว่าอิหร่านเองจะสามารถบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อปูทางให้มีการส่งออกน้ำมันดิบออกสู่ตลาดโลกได้ทั้งนี้เนี่ยอุปทานน้ำมันดิบที่อาจจะเพิ่มขึ้นหากอิหร่านสามารถบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ได้นะครับก็เลยกดดันให้ราคาน้ำมันดิบขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่มากเหมือนกับราคาทองคำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าการที่ราคาน้ำมันดิบยังคงทรงตัวและเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเหนือ เก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับก็น่าจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทิศทางเงินเฟ้อยังคงเคลื่อนไหวและก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้เช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แนะนำนะครับให้จับตาดูตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบจากสำนักงานสารสนเทศพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ อี ไอ เอ จะประกาศในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบจะปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงเอ่อประมาณ สามแสน บาร์เรลนะครับถ้าราคาน้ำมันถ้าสต็อกลดลงราคาน้ำมันดิบขยับและปรับตัวขึ้นด้วยนะครับเรามองว่าน่าจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาหนุนในส่วนของตัวทองคำแล้วก็อาจจะกลับมาหนุนในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นไทยให้มีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือมีการ rebound ขึ้นตามราคาน้ำมันดิบโดยเฉพาะได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงานที่มีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในส่วนของสถานการณ์ปัจจัยภายในประเทศนะครับแนวโน้มการระบาดของโควิด สิบเก้า ในในไทยเองยังคงมีแนวโน้มขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวเลขตกใจแล้วนะครับวันนี้จำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่พุ่งขึ้นมา สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่เนี่ยอยู่ที่ระดับ สามสิบแปด รายนะครับสถานการณ์การระบาดโดยเฉพาะการติดเชื้อรายใหม่ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้จำนวนยอดผู้ป่วยปอดอักเสบแล้วก็ผู้ป่วยที่ใช้ท่อช่วยหายใจมีทิศทางปรับตัวแล้วก็ขยับขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อวานนี้การประชุมของสบคชุดใหญ่ ไม่ได้มีการแสดงถึงท่าทีเกี่ยวกับมาตรการการล็อกดาวน์หรือปิดเมืองหรือการคุมเข้มต่อมาตรการ ในลักษณะของการ ควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับรวมทั้งสบคชุดใหญ่เนี่ยยังมีมติปรับมาตรการในส่วนของการเอื้ออำนวยให้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยที่มีการลดในส่วนของวงเงินประกันสุขภาพลงจาก ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐเหลือที่ระดับ สองหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ปรับลดการตรวจครั้งที่สองโดย อาร์ ที พี ซี อาร์ ให้มาตรวจในส่วนของระบบผ่าน เอ ที เค นะครับเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายสปสช.ก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าในส่วนของยอดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกรณีโควิด สิบเก้า เนี่ย ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ก็ยังคงมีวงเงินเหลือที่จะสามารถ รักษาผู้ป่วยแล้วก็ให้บริการเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขได้นะครับสาธารณสุขของไทยเองก็ออกมายืนยันครับว่าเตียงผู้ป่วยเนี่ยยังคงมีเหลืออยู่นะครับทั้งนี้ในส่วนของผู้ป่วยสีเขียวสีเหลืองและก็สีแดงก็ยังสามารถรองรับแล้วก็ให้บริการในส่วนของการรักษาพยาบาลเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ครับแนวโน้มและโมเมนตัมดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับมาประคับประคองแล้วก็พยุงในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นของไทยเอาไว้นะครับแม้ว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยจะปรับฐานและอ่อนตัวลงตามทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศแต่ถ้าเราไปดู position วันนี้นะครับเราพบว่านักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิในฝั่งตลาด ที เฟก นะครับแม้ว่าจะซื้อไม่มาก หกพันห้าร้อยสี่สิบสอง สัญญาแต่ก็เริ่มเห็นการไหลกลับเข้ามาของกลุ่มนักลงทุนต่างชาติแล้วก็ยังคงซื้อสุทธิในฝั่งตลาดหุ้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาทนะครับก็ยังถือว่ายังคงมีทิศทางแล้วก็เม็ดเงินของฟันโฟหรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาสนับสนุนแล้วก็หนุนในส่วนของ ราคาทองเอ่อราคาตลาดหุ้นของไทยเอาไว้นะครับประกอบกับแนวโน้มและโมเมนตัมของหุ้นไทยครับเรายังมองว่าในระยะกลางเนี่ยแม้ว่าจะมีความผันผวนลงวันขึ้นวันนะครับแล้วก็วันนี้กลับลงลงมาอีกครั้งก็มองว่าแกปหรือกรอบการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกมากนักนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจริงๆตามบทวิเคราะห์เราแนะนำเปิดสถานะขายนะครับแต่ดัชนีปรับฐานและอ่อนตัวลงมาใครที่ขายเอาไว้ตามบทวิเคราะห์ของ YLG นะครับให้ดูแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดกับ หนึ่งพัน จุดเป็นระดับต่ำสุดของรอบที่ผ่านมาที่ดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงมานะครับถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยเรายังแนะนำให้ลดสถานะขายลงหรือเข้าซื้อคืนหรือจะเสี่ยงเปิดสถานะซื้อหวังจังหวะเล่นเด้งหรือจังหวะ rebound ที่ระดับพันจุดก็ได้นะครับแต่แนะนำเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นโดยให้ไปขายใหม่ เมื่อดัชนี rebound และฟื้นตัวขึ้นที่ระดับพันกับสิบเจ็ดจุด แล้วก็แนวต้านสำคัญอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ จุดนะครับ เป็นกรอบแล้วก็ channel ด้านบนสำหรับการพักฐานหรือการแกว่งตัวในทิศทางซึมตัวหรือการย่อตัวลงมาในกรอบของตัวเซ็ตห้าสิบนะครับ ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งพันยี่สิบสี่ จุดเนี่ย เรายังมองว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยยังมีโอกาสแกว่งอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา แต่โดยภาพรวมเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งทรงตัวอยู่ในกรอบ แล้วก็ทรงตัวในระดับสูงนะครับ ดังนั้นก็เป็นลักษณะของการซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ แต่ก็อาจจะทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทมีสัญญาณของการสวิงตัว หรือมีการแกว่งตัวตามทิศทางของตลาดหุ้นไทย ที่มีลักษณะของการแกว่งขึ้นลงตามสถานการณ์ ความตึงเครียดของรัสเซียกับยูเครนได้เหมือนกันนะครับ ทางนี้ในส่วนของตัว Single Stock Future หรือว่าหุ้นนะครับ แนะนำในส่วนของตัว TU หรือบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ป ทางนี้เนี่ย TU ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของการผลิต ส่งออกอาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง อาหารกระป๋อง โดยเน้นไปที่อาหารทะเลบรรจุภัณฑ์ ต่างๆ แล้วก็ธุรกิจอาหารสัตว์ ธุรกิจสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์กุ้งนะครับ TU มีการเปิดเผยในส่วนของผลประกอบการในปีที่ผ่านมานะครับกำไรสุทธิสูงถึง แปดพันสิบสองจุดเก้าเก้า ล้านบาท หรือคิดเป็น หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ต่อหุ้น ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ ทั้งนี้เนี่ยกำไรสุทธิดังกล่าวทำ All Time High หรือทำระดับสูงสุดครั้งใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับ ขณะที่ยอดขายของปีที่ผ่านมาขยายตัวหรือปรับตัวเพิ่มขึ้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้เนี่ยยอดขายอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ ก็ต้องบอกว่า TU เนี่ยมีสัญญาณของการเติบโตในธุรกิจอาหารทะเลแช่แข็ง อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ และยังได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วย ไตรมาสที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอดขายก็ยังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทางนี้ TU ประกาศจ่ายผล จ่ายปันผล ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ เก้า มีนาคม และก็จ่ายเงินวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ตั้งเป้ารายได้เติบโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตั้งงบลงทุนประมาณ หกพัน ล้าน เพื่อมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจที่ให้ผลกำไรดี และก็ธุรกิจที่มีมูลค่า เพิ่มขึ้น อย่างเช่นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ แล้วก็เปิดโปรตีนทางเลือกนะครับ TU ยังคงนโยบายการจ่ายปันผลที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลกำไรของกิจการนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการส่งบริษัทลูกนะครับ อย่างเช่นบริษัท เอ่อ ไอ ที ซี นะครับ ซึ่ง จะมีการออกหุ้นหรือขายหุ้นเพิ่มทุนนะครับให้กับในส่วนของพนักงานแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับก็เป็นแนวโน้มและโมเมนตัมของการขยายกิจการของตัว TU อย่างต่อเนื่องนะครับเราจะเห็นจากกราฟนะครับเราพบว่าตัว TU เนี่ยมีลักษณะของการแกว่งตัว sideway ทรงตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับแต่พอยอดขายและผลกำไรมีแนวโน้มฟื้นตัวมากขึ้นเราเริ่มเห็นในส่วนของการยก low แล้วก็ยกในส่วนของระดับราคาของ TU ขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยถ้า TU อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในระดับจำกัดหรือไม่หลุด ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ ตังค์ ยี่สิบบาทสามสิบ ตังค์นะครับแนะนำเข้าซื้อหรือเปิด ยู ที ยู เอช สอง เปิดรอง ที ยู เอช สองสอง นะครับมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่ไฮเดิมในระดับแถวๆระดับ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตังค์นะครับแต่ว่าถ้ามีแรงซื้อให้ TU ขยับและปรับตัวขึ้นต่อมองเป้าหมายถัดไปแถวๆระดับ ยี่สิบสองบาทสี่สิบ ตังค์นะครับก็เป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทั้งนี้ถ้านักลงทุนอยากจะลงทุนในตลาด ที เฟก นะครับ YLG Future ก็มีโปรโมชั่นในส่วนของลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดลงตั้งแต่สัญญาแรกด้วยนะครับก็ค่าคอมมิชชั่นก็ตามสไลด์ที่แจ้งเลยนะครับนอกจากนี้ YLG Future ยังมีการพาลูกค้าไปเทรดในตลาดต่างประเทศได้ด้วยนะครับเป็นการเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดก็เทรดได้ทั้งทองคำตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนีดอลลาร์น้ำมันแล้วก็สกุลเงินดิจิตอลนะครับก็เป็นการพาลูกค้าไปทำการเทรดหรือ Go Inter มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำกันดีกว่าครับแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำต้องบอกว่ามีการทำ high ใหม่เหนือระดับ สูงสุดของวันที่หนึ่งมิถุนายนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็เป็นกรอบหรือเป็น channel ตรงนี้นะครับที่วงเอาไว้ให้ราคาก็ได้รับอานิสงส์จากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเราตีกรอบแล้วก็ channel เรามองว่า แนวต้านที่อาจจะต้องจับตาหรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับก็คือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เคยเป็น high หรือเป็นระดับสูงสุดในช่วงประมาณเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับขณะที่ในส่วนของตีกรอบและ channel เนี่ยเราจะมีเห็นในส่วนของตัวแนวต้านย่อยนะครับแถวแถวเอ่อเป็นเส้นสีเทาตรงนี้เป็นการเชื่อม high แต่ละจุดเข้าหากันนะครับแล้วก็เชื่อม low แต่ละจุดเข้าหากันได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคาขยับหรือไต่ระดับขึ้นมาใกล้ในส่วนของระดับดังกล่าวแล้วสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยังไม่ได้มีแนวโน้มตึงเครียดหรือรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแนวโน้มทองคำอาจจะมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมาได้บ้างนะครับหรือว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของราคาทองคำเนี่ยอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดในส่วนของแนวต้านที่ระดับดังกล่าวก็อาจจะแบ่งขายบางส่วนก็ได้ตามความเสี่ยงของนักลงทุนที่รับได้นะครับให้รอดูการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาถ้ายังยืนอยู่เหนือไฮในโซนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของราคาทองคำในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนของปีที่ผ่านมานะครับได้ยังแนะนำเป็นลักษณะ ของการที่ราคาจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ทางนี้เนี่ยในระยะสั้นเรามีลุ้นนะครับว่าราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะชน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับก็ยังน่าจะได้เห็นการขยับและปรับตัวขึ้นต่อครับ ทั้งนี้ถ้าสถานการณ์ตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานเข้ามาเป็นปัจจัยชี้นำ แล้วก็ดูราคาน้ำมันประกอบด้วยนะครับ ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกถ้าขึ้นได้ต่อหรือปรับตัวขึ้นได้เนี่ยก็จะหนุนทองคำอีกทาง ก็จะดันให้ทองคำขยับและปรับตัวขึ้นไปที่ต้านถัดไปเป็นต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ การขยับหรือการปรับตัวขึ้นมาเร็วๆเนี่ยอาจจะทำให้แกปหรือกรอบแนวต้านด้านบนไม่ได้กว้างมากนักนะครับ ถ้าขึ้นต่อเลยผ่าน หนึ่งเก้าสามสอง ก็น่าจะไปติดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือถ้าขึ้นช้าหน่อยก็อาจจะขึ้นได้แถวๆบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ต้นๆนะครับ ทั้งนี้เนี่ยอยากให้ดูต้านถัดไปที่เคยเป็นไฮของรอบที่ผ่านมานะครับ ตรงที่เมาส์ชี้ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งในส่วนของระดับดังกล่าวเนี่ยเมื่อราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นมา เคยเป็นไฮของรอบที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดการกระทบกระทั่งหรือเกิดการรุนแรงขึ้นมากันจริงๆ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ย เรามองว่าที่ระดับดังกล่าวเนี่ยอาจยังคงต้องระมัดระวังหรือแบ่งขายทองคำให้มากหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง เพราะว่าถ้าราคาทองคำยังไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่เคยเป็นยอดตรงนี้ที่เมาส์ชี้นะครับ อาจมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา คล้ายๆกับรอบที่ผ่านมาได้เช่นกันนะครับ ทั้งนี้อย่างไรก็ตาม ถ้านักลงทุนที่ไม่ใช่สายซิ่งไม่อยากรับความเสี่ยงมากนักนะครับ เรามองว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของทองคำยังคงเป็นบวก ถ้าไม่หลุดแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน เป็นกรอบและก็ channel ของแนวรับเส้นสีเทาตรงนี้ตรงที่เมาส์ชี้นะครับ ยังสามารถเข้าซื้อและก็สะสมทองคำได้ เพราะว่ามองว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาในระดับดังกล่าว เป็นลักษณะของการสะสมกำลังและก็สะสมแรงซื้อ จุด stop loss หรือจุดเปลี่ยนสำหรับเทรนขาขึ้นของทองคำในระยะสั้นเนี่ยจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน เป็นเส้นสีดำตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดระดับดังกล่าวลงมาก็จะทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกของตัวราคาทองคำเนี่ยเสียไปนะครับ ก็ใช้ปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็ต้องตามดูเหมือนกันครับ สำหรับการเทรดในฝั่งของ YLG Bullion นะครับหรือฝั่งทองคำแท่ง ตอนนี้ YLG Bullion ก็ลดการวางเงินหลักประกันลงมานะครับ ปกติแสนหนึ่งตอนนี้เหลือลดลงมาเหลือ ห้าหมื่น นะครับ นอกจากนี้เนี่ย YLG Bullion ก็ยังมีโปรแกรมออมทอง เป็นการทยอยเก็บสะสมทองคำได้นะครับกับ YLG ก็ออมทองขั้นต่ำต่อวันเนี่ยมูลค่าเพียงแค่หนึ่งร้อยบาท ต่อเดือนมูลค่าขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสนใจก็ทักไลน์ทัก inbox เข้ามาก็ได้ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ Marketing หรือเจ้าหน้าที่การตลาดเนี่ยทำการติดต่อกลับไปนะครับ สำหรับโทษครับในส่วนของตัวราคาทองคำแท่งวันนี้ลืมแจ้งราคาเงินบาทนะครับ ก็ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ให้แนวรับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แนวต้านเนี่ยประเมินไว้ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ตัว Gold Online ในฝั่งตลาด ทีเฟก มีพรีเมียมหรือส่วนต่างกับ Gold Spot สองเหรียญรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า Stop Loss อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ต้านที่ต้องระวังนะครับก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ถึง พัน เอ่อโทษครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับจะมีข้อมูลการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่เป็นตัวเลขสำคัญให้ต้องจับตานะครับทางนี้เนี่ย สองทุ่มสามสิบนาทีเป็นการเปิดเผยประมาณการครั้งที่สองของ จี ดี พี ประจำไตรมาสสี่คาดการณ์ว่าตัวเลขจะออกมาดีด้วยนะครับหากตัวเลขออกมาดีอาจจะสร้างแรงขายกลับมากดดันทองคำนอกจากนี้ สองทุ่มครึ่งยังมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็สี่ทุ่มเป็นการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนมกราคมก็อาจจะใช้ข้อมูลแล้วก็ทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเป็นปัจจัยชี้นำรวมทั้งดูทิศทางตลาดหุ้นเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้โชคดีในการลงทุนแล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดค่อนข้างมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ